สวัสดีครับ
ครับ
ก็วันนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะครับ อันนี้ก็คือคุณลุงประเทือง
ครับ
นะครับ คุณลุงประเทืองครับ ก่อนหน้านี้มีปัญหาเกี่ยวกับอะไรครับคุณลุง
เกี่ยวกับลำไส้ครับ
เป็นอะไรครับคุณลุง
เป็นมะเร็ง
เป็นมะเร็งลำไส้
ลำไส้ ครับ
เป็นมะเร็งลำไส้นะครับ ตอนก่อนเป็นมะเร็งลำไส้อาการเป็นไงครับคุณลุง
มันจะปวด
ปวดในท้องอะเหรอ
ปวดในท้องตัวมันเหลืองครับ
ตัวจะเหลืองและปวดในท้อง
ครับ ครับ
แล้วไปรับการรักษามา
ครับ
ไปทำอะไรมาครับ
ไปผ่าตัดครับ
ผ่าตัด
ครับ
ผ่าตัดลำไส้เลยนะ
ครับ
ไหนผมขอดูนะครับ ที่ไปผ่าตัดนะ โอ้ นี่ครับ นี่นะครับ รอยผ่าตัดลำไส้เลยใช่ไหมคุณลุงโอ้ยผ่ามายาวมากเลยนะ
ครับ ยาวครับ
แล้วเขาตัดไส้ออกมาไหมครับ
ตัดครับ
ตัดมาเยอะไหม
ตัดประมาณสามเซนครับ
สามเซน
ครับ
ที่เป็นมันไอตัวเชื้อมะเร็งอะนะ
ครับ ก็ตัดออกเลยครับ
แล้วหลังจากตัดมาเราดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นยังไงครับ
ตอนนั้นก็ให้คีโมแล้วก็ดีขึ้นหน่อยๆครับ
ดีขึ้นยังไง
นี่ครับว่าเดินได้หน่อย
แต่ก่อนตอนเป็นมันเดินไม่ได้
ๆเดินไม่ได้ครับ
แล้วไปตัดลำไส้
ครับ
พอตัดลำไส้แล้วก็ให้คีโม
ครับ
ให้ไปกี่ครั้งครับ
สิบสองครับ
ให้ไปสิบสองครั้ง
ครับ
ตอนที่ให้คีโมสิบสองครั้งแล้วเนี่ย ร่างกายรู้สึกเป็นไงครับ
รู้สึกว่าเดินไม่ค่อยได้ครับ
มันเดินไม่ค่อยได้แต่แต่ท้องมันไม่ปวดแล้ว
เออกินข้าวไม่ได้ ไม่ปวด
เพราะเขาผ่าออกไปแล้ว
ก็ผ่าไปแล้วครับ
แต่พอให้คีโมไปเสร็จปุ๊บ
ครับ
แล้วเป็นไงครับ กินอะไรไม่ได้
กินอะไรไม่ได้
เดินไม่ได้
เดินไม่ได้ครับ
ที่เดินไม่ได้นี่คือเดินไม่ได้ยังไงครับคุณลุง
แล้วมันมันเจ็บในในเป็นแผลเจ็บแผลครับ
เจ็บแผล
เดินครับ
แผลผ่าตัดนะนะ
ครับ
แล้วแผลหายแล้วยังเจ็บอยู่หรอครับ
มันก็ไม่เจ็บมันยังลุกขึ้นเดินเดินไม่ค่อยสะดวกนะครับ
เหมือนกับว่ามันยังรู้สึก
ครับ มันเนี้ย
นั่นท้องอยู่
ครับ
เมื่อก่อนเดินยังไงครับคุณลุง
เดินหลังค่อมๆครับ
เหรอครับ
ครับ
แล้วหลังจากกินงาดำไปแล้วเป็นไงครับ
เดินดีครับ
เดินดี
ครับ
เดี๋ยวขอโทษนะครับคุณลุง คุณลุงบอกว่าเดี๋ยวลุกขึ้นครับ นี่นี่นะครับ อันนี้นะ
ครับ
อันนี้คือแผลผ่าตัด
ครับ
ก่อนกินงาดำบอกว่าเดินหลังค่อมๆ
ครับ
เดินยังไงครับคุณลุงลองเดินให้ผมดูหน่อย
เดินอย่างนี้ครับ
เดินแบบนี้เลย
ครับ ว่ามันต้องคุมท้องไว้ครับ
สสเดี๋ยวนะครับ คุณลุงคือต้องเดินแบบนี้
ครับ
แสดงว่าคุณลุงจะต้องอยู่ท่านี้ตลอด
ครับมันตึงครับ
มันทำแบบนี้ไม่ได้เลย หมดสิทธิ์เลยดิ
ไม่ได้ ไม่ได้นะครับ
เพราะอะไรแผลมันนั่นเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้นี่นะครับ แผลนี่นะครับ นี่ พอเวลาเดินเนี่ย มันต้องคุมท้องตลอด
ครับ ตึง
แล้วหลังจากกินน้ำมันงาดำของเราไปแล้วเนี่ย
ครับ
เป็นยังไงครับเดี๋ยวนี้
ดี
เดินยังเป็น
เดินเดินได้กงเป๊ะครับ
เดินยังไงไหนน้องลุงเดิน เดี๋ยวนี้ต้องเดินคล่อมไหม
ไม่ค่อมครับ
อ่า มาตรงนี้ครับ มาตรงนี้ นี่ เดินตัวตรงแล้วนะ
ครับ
ผมอยากพิสูจน์ครับ นี่นะครับ แผลมะเร็งเลยนะครับ แผลที่ผ่ามะเร็งมา เมื่อก่อนไม่สามารถเอนแบบนี้ได้เลย เพราะมันตึงในท้องมันหมด
ตึงครับ
พอกินงาดำไปกินไปกี่เม็ดครับ
กินไปประมาณแผงนึงนะครับ
กินไปประมาณแผงเดียวนะครับ
ครับ
ไหนคุณลุงลองทำแบบนี้ผมดูหน่อยครับ โอ้ไหนลองทำไหมครับทำไป แล้วไม่ตึงแล้วเหรอ
ไม่ตึงครับ
ไม่ตึงเลย
ครับ
ไหนลองเอาไปอีกครับ ลงไปอีก โอ้โห นี่ครับ ไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ ตอนนี้
ไม่ครับ
เหมือนรู้สึกว่าหายไปเลย
หายไปเลยครับ
ทำไมถึงเชื่อว่าเป็นเพราะงาดำครับ คุณลุงประเทือง
ผมว่ามันดีครับ กินแล้วได้ดีครับ
ครับ ทำไมถึงเชื่อว่าเป็นเพราะตัวนี้
ผมไม่ผมก็ทดลองดูทีแรก
ลองกินดู
ลองกินดูครับ ทีแรกผมก็ไม่เชื่อ
อ่า ตอนแรกไม่เชื่อแต่พอลองกินดู
ครับ เออลองกินแล้วผมเชื่อครับ
เชื่อเลยว่ามันดีจริงๆ
ครับ
ยืนยันหน่อยได้ไหมครับว่าเป็นเพราะงาดำทำให้คุณลุงทำได้แบบนี้
ครับ ผมยืนยันเลยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
สาบานเลยนะ
ครับ
ไหนลองทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับ เมื่อก่อนเอนไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้นะครับ
โอ้โห สุดยอดมากครับ ขอบคุณมากครับ อ่ะ มอบให้เลยครับ